เพราะบางทีเราใช้ชีวิตกันแบบเต็มที่กันสุดสวิงลิงโก้อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเวลาป่วยก็กินยาส่วนใหญ่ป่วยกินยาอันนั้นก็คือเป็นเคมีเข้าไปอีกอย่างนี้ไม่มีการล้างสิ่งไม่ดีออกไปทีนี้มาถามทางด้านของคุณสัญชัยนะคะที่วันนี้จะมาเล่าให้เราฟังมีเหตุการณ์อะไรหรือมีสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวยังไงคะ
ใช่ ค่ะ
ก็พ่อผมไม่สบาย
ค่ะ
อืมป่วยเป็นอะไรคะ
ฮะก็ โอ้ศูนย์รวมโรค
เห
โอ้
อะไรบ้างครับ
รอ
ก็มีทั้งถุงลมโป่งพอง
โหย
ต่อมลูกหมากโต
โอ
หัว้ใจ
ค่ะ
ปอดติดเชื้อ
โอ้โห
อ่าแล้วตอนหลังก็มาเจอมะเร็งลำไส้
หนักมากเลยนะ ทุกๆอย่างนี้รวมกันน่ะ
ฮะ
โอ้โห
ในช่วงเวลานั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ เพราะว่าพอฟังจากโลกเนี่ยเราต้องรู้สึกว่าอะอย่างน้อยเนี่ย
อืม
พี่ต้องทำใจบ้างแล้วแหละ
ต้องทำใจแล้ว
แค่อันแรกอ่ะ
นะ
ฮะ
อืม
ก็ก็คือรักษาฮะก็ไปที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ก็อยู่โรงพยาบาลติดเตียงก็สองเดือนกว่าสามเดือน
ก็รักษาตามแผนแผนแพทย์แผนปัจจุบัน
ค่ะ
ฮะก็พอกลับบ้านก็คือแกเหนื่อยมากเหนื่อยเยอะ
ค่ะ
ก็ ไม่รู้จะทำไงหมอเขาก็บอกว่า เอ่อไม่เกินสี่เดือนให้ทำใจ
อืม
อืม
คือจะไปผ่าตัดมะเร็งลำไส้ก็ตัวอื่นก็ไม่ดี
ค่ะ
ค่ะหัวใจอีกเนาะ
ฮะก็เลยว่าให้ทำใจรักษาตามอาการ
อืม
ก็ไม่รู้จะทำไงเตี่ยก็เหนื่อยนั่งก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้พูดเหนื่อยมาก
ค่ะ
อืม
เหนื่อยแบบใจจะขาด
ค่ะ
ก็พอดีมีไลน์อาจารย์ ก็เลยไลน์มาคุยกับอาจารย์
ค่ะ
อืมเรามาปรึกษาอาจารย์ดู
ฮะ ก็เลยไม่รู้จะไปไหนอะ
ค่ะ
ว่าลงแผนปัจจุบัน
มันสี่เดือนอะเนาะเราก็เอาหาทางที่มีข้างตัวให้มากที่สุดใช่ไหมคะ
ฮะ ชั่วโมงนี้เราคือทำไงก็ได้ให้เตี่ยเราเออพูดกับเราได้
ค่ะ
อืม
กินให้ได้เยอะ
ค่ะ
ขอโทษนะคะเตี่ยนี่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
แปดสิบเอ็ดฮะ
โอ้ยอายุมากด้วย
โอ้
อืม อายุ
นะแล้ว
แปดสิบเอ็ดแล้ว
มาก
โรครุมเร้าคือยิ่งอายุมากคุณผู้ชมพอเจอป่วยหนึ่งปุ๊บอะไม่รู้ไอ้สองสามสี่ห้ามันตามมาโดยอัตโนมัติใช่
จริง
ใช่
ไหมคะอาจารย์
เหมือนมันมาเป็นแพ็กเกจนะและอีกอย่างหนึ่งพออายุเยอะแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ก็ยิ่งยิ่งคิดมากเข้าไปใหญ่มันคือจิตมันก็สั่งกายอีก
อืม
ใช
ทีนึงอ่ะกายมันก็ยิ่งเสื่อมโทรมไปแต่หลังจากได้มาปรึกษากับอาจารย์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็อาจารย์ก็ให้เนี่ยฮะวันแรกที่ออกจากโรง
โอ้
เนี่ยออกวัน
พยาบาล
ยัง
อ๋อนี่
แรกออกจากโรง
ต้องใส่
คือเตีย
พยาบาลเนี่ย
สายออกซิเจน
ออกซิเจน
ครับตลอดเวลา
อยู่เลยอ่ะ
ตลอดเวลาปล่อย
อืม
ครับ
ไม่ได้ เล็บแกจะเขียว
อืม ค่ะ
ฮะ
แสดงว่าระบบการไหลเวียนของเลือดไม่ดี
ปอดไม่ดีฮะ
อื
การฟอกอะฟอกสิ่งที่มันอยู่ในร่างกายมันมันไม่มี
ม อุ๊ย
เอาของเสียมันออกไม่
แต่นี่
นี่นี่คือเดือน
ได้
แต่นี่ นั่งได้
เดือนเดือนที่หนึ่ง
เดือนที่หนึ่งที่กิน
อันนี้หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้ว
ใช่ ใช่ฮะ
คุยกับอะ
ดีขึ้นยังไงบ้างคะดีขึ้นยังไงบ้าง
อ่ะ
คือเดือนแรกเนี่ยไม่ต้องคุยอ่ะไออย่างเดียว
ค่ะ
ไอทั้งคืนไอทั้งวันไออย่างเดียว
อืม
พอเริ่มกินนี้ไปเดือนแรกเนี่ยไม่ไอแล้ว
อืม
ไอน้อยลงมาก
กิน ค่ะ
เห็ดหลินจือถั่งเช่าตรงนี้ครับ
เห็ดหลินจือถั่งเช่า
ฮะ
อาจารย์แนะนำให้เตี่ยไปกิน
กินวันกินวันละเท่าไหร่
วันละกี่
วันละสิบหกแคปซูล
วันละ
สิบหกแคปซูล
ก่อนอาหารสี่แคปซูลเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
อ๋อ
ทั้งหมดสิบหก
อืม
สี่มื้อ
แคปซูล
ค่ะ
กับ
ค่ะก่อนอาหาร
แล้วพอพอเราพอให้เตี่ยทานไปปุ๊บอ่ะเดือนแรกเนี่ยดีขึ้นละ
ฮะ
มานั่งได้เริ่มพูดคุยได้อันนี้เดินได้ด้วย
อุ้ยเดิน
เดินเลย
แล้วหลังจาก
เดินไปเข้าห้องน้ำ
อันนี้เดือน
นั้นน่ะ
ได้
ที่เท่าไหร่
เราได้ไป
ด้วย
เดือนที่สองฮะ
หาคุณหมออันนี้คือเดือนที่สองหลังจากนั้นเราได้ไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลนะคะคือเราเห็นแล้วแหละว่าอุ๊ยเตี่ยดีขึ้นจริงๆแล้วผลทางการแพทย์ล่ะ
ยังเลยยังไม่ได้ตรวจเช็ค
อ๋อแต่ว่าเท่าเท่าเท่าที่สัมผัสได้เตี่ยดีขึ้นจริง
ตอนแรกคือนั่งยังไม่ได้เลยอ่ะ
ๆอืม
ข้าวก็กินไม่ได้กินได้นิดเดียว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือกินได้ทั้งวัน
อืม
อืม
แล้ว
อันนี้เนี่ยเขาพี่เขามีหลักฐานยืนยันด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็ง
ฮะ
ของเตี่ยนะคะแล้วก็มีภาพอันนี้เป็นภาพที่ส่องกล้องเข้าไปในลำไส้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
โอ้
ยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยสิมันมันเป็นรูปไหนยังไงอะ
เอาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็
คะที่คุณหมอบอก
ก็เนี่ยครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขาให้มาดูอย่างเงี้ย
แต่จากตอนแรกที่เหมือนมีอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ
ทีแรกเราคือไม่โรคนี้ไม่เจอไปเจอวันสุดท้ายที่เราจะเช็คบิลออกจากโรงพยาบาล
อ๋อ โอ้
ก็คือถ่ายออกมาเป็นเป็น
อืม
เกิดถ่ายเป็นเลือด
เลือด
แล้วหมอก็เลยจับส่องกล้องก็เลยมาเจอมะเร็งลำไส้สุดท้ายเลย
ค่ะ อ
ค่ะอันนี้ก็คือืเป็นใบกล้องที่เขาเอ็กซเรย์ส่อง
ม
ใช่ฮะ
มานะแล้วก็ให้ที่บ้านนะคะ
ฮะ
ลงวันที่อะไรเรียบร้อยผ่านมากี่เดือนแล้วที่วันนี้พี่สัญชัยมานั่งคุยกับเรา
นี่เข้าเดือนที่สี่ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะเตี่ย
ก็เข้าห้องน้ำต่อสายฉี่เองต่อสายฉี่แล้ว
อืม
โอ้ดูแลตัวเองได้
แปดสิบกว่า
ใช้ไม้สี่ขาเดินได้เข้าห้องน้ำเองกินข้าวได้เยอะขึ้นพูดแจ้วเลย
พูดได้เลย
ทุกอย่างเปลี่ยนไปพี่สัญชัยพอขอถามหน่อยถ้าย้อนไปวันนั้นเราไม่มีไลน์ไม่มีเบอร์ของอาจารย์ไม่สามารถติดต่อไม่สามารถรู้จักสมุนไพรตัวนี้ได้คิดว่าชีวิตตัวเองจะเป็นยังไง
พูดได้ ไม่เหนื่อย ชีวิตผมก็ปกติแต่เตี่ยผมคงไปนอนคุยกับรากไม้แล้วแหละ
สี่เดือนพอดีอะเนาะ
สี่เดือน
ตอนนี้นี่ยังยิ้มออกแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าก่อนหน้านี้ที่เจอกันนี่คืออย่ามาคุยเลยนะคะอาจารย์บอ
ฮะ
เนาะ
กว่า
ขับรถยังเลยบ้านเลยอ่ะ
ห่วงเตี่ย
อืม
คือมันไม่มีสติแล้วเนาะจิตหลุด
มัน ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเราจะไปทำยังไงทำไงให้เตี่ยเราดีขึ้นทำไงให้เขาหาย
อืม อืม
อืม
ขับรถเลยบ้านจริงๆตอนนั้น
อืมแต่ว่าทุกวันนี้ดีขึ้นเขาเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนพอดูปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยให้ธรรมชาติมาบำบัดตัวเราเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าหากเราจะไปหาถังเช่าแล้วก็หาเป็นเห็ดหลินจือทานเองสดๆแบบนี้ได้ไหมคะอาจารย์
สติไม่มี
จริงๆแล้วก็ได้ครับแต่ปริมาณสารที่เข้าไปสู่ร่างกายเนี่ยมันน้อย
อืม
ครับเพราะว่าการกินเห็ดหลินจือตัวเดียวโดดๆเนี่ยมันมันได้แค่คุณประโยชน์แค่อย่างเดียวแต่ถ้ามันมีเห็ดถั่งเช่าเนี่ยเข้าไปรวมด้วยประโยชน์มันมหาศาลซึ่งมัน
ค่ะ
เป็นการบวกกัน
ซึ่งมันซึ่งมันตอบโจทย์ความต้องการของร่างกายทุกภาคส่วน
ค่ะ
ที่มันสึกหรอไป
อืมเพราะอย่างที่บอกว่านี่มาแจ็คพอตเจอวันสุดท้ายที่จะเช็คบิลออกจากโรงพยาบาลไอ้สามโรคนั้นก็เยอะอยู่แล้วมาเจอโรคที่สี่ทีเนี้ยขับเลยบ้านเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ครั้งนี้อย่างที่อาจารย์นะคะกับพี่สัญชัยมาเล่าให้เราฟังเนี่ยไม่ใช่มาเล่าแล้วให้คุณผู้ชมฟังผ่านไปแล้วมาแสดงความยินดีด้วยไม่ใช่แค่นั้นให้หันกลับมาดูในครอบครัวของเราและดูตัวเราด้วยว่าใช้ชีวิตมาแค่ไหนทำงานหนักแค่ไหนหลายคนพูดประจำว่าทำงานหนักแล้วอย่าเอาเงินไปให้หมอให้เอาเงินไปเที่ยวนะคะอย่า
ค่ะ อืมจริง